ร่วมงานกับพระเอกมาหลายคน คนไหนแซ่บที่สุดอ่ะ
เรามีอารมณ์ร่วมไปกับเขาแม้กระทั่งตอนตู่ตู่ตู่
ต้องแบบ
เล่นบทแซ่บๆมีดาราเล็กๆ
เราเคยไปเป็นเมียน้อยใครปะ
แล้วตอนนั้นเราจับได้คาหนังคาเขาเลยอะ
อ๋อ
เฮ้ยว่าไป
สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีโอเคโอเค หนึ่งสองสามสวัสดี
สองสาม
อันนี้มุกอันนี้มุก อันนี้มุกค่ะก็ปกติพี่ไม่สวัสดีพี่สวัสดีกันได้ปะเออได้สนิทกันสนิทกันเพื่อน
แรง
เพื่อน
เพื่อนนะเพื่อน
ก็ไปสวัสดีมาแล้วเพื่อนรักอ่ะเริ่มเลยวันนี้ทักทายท่านผู้ชมสวัสดีค่ะอ่ะแค่นี้พอ
โอเค
จริง
วันนี้นะคะไอซ์อยู่กับน้องเจนิสค่ะเย้
เย้
ก็คือวันนี้พี่ไอซ์ชวนน้องเจนิสมาแต่งหน้าเมามอย
อ่ะ
เพราะว่าคือแบบว่าไม่เคยเจอน้องเจนิสเลยเคยดูแต่ในทีวีวันนี้เนี่ยจะแบบว่าแบบล้วงลับตัดแตกค้นลึกเรื่องราวต่างๆตอบได้ไหม
ได้สิ
แอบหรือเปล่า
โอ้โหแอปอะไรล่ะท่านผู้ชมดูแล้วกันพูดแบบนี้แอปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนหน้าสดมากเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะณบัดนี้
เริ่มค่ะ
เย้ เริ่มจากงานผิวก่อนเลย
มา
มายังไงปกติน้องเจนิสใช้ได้ลงผิวคะ
คือพี่ไออยากรู้ใช่ไหมว่าเจนอะพกอะไรมาบ้างเครื่องสำอางที่เจนจะแบบใช้
ใช่อยากรู้ ปกติใช้คือยังไง
ก็คือแบบเป็นกระเป๋ากุ๊กกิ๊กน่ารักแบบนี้เป็นใสๆเพราะอะไรเพราะเห็นง่ายเวลาเราจะเลงอะไรปุ๊บล้วงปุ๊บหยิบเลย
แค่นี้เองเหรอปกติกระเป๋าแค่นี้ของพี่คือ
พี่ไอเอาจริงๆป่ะวันนี้อาพูดตรงๆแบบไม่โป๊ะแล้วก็ไม่เตรียมด้วยนะเนี่ยอันนี้คือผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงไม่มีใครบอกเจนนิสคิดว่าพี่ไอจะมาแต่งหน้าให้เจน
แต่พี่ไอมาถึงก็คือแบบเจนไม่มีใครแต่งหน้าให้เจนนะหน้าที่สดอยู่ที่ต้องแต่งหน้าตัวเองเจนดูแลตัวเองเจนแบบช็อกไปเลยเฮ้ยป่านนี้ก็ต้องเอาเครื่องสำอางมาแข่งกันแล้วหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่ได้รู้สึกแบบยอมแพ้บอกให้พี่คนรถไปเอาเครื่องสำอางใช่ไหมเดี๋ยวนี้เลยพี่เบนแต่ก็คือ
ไม่ทันเนาะเราก็ต้องร่วมอะไรกัน
ใช่เพราะว่าเราต้องไปก่อนเพราะเขาที่มียังไง
ก็เอาใบเล็บไปก่อนอ่ะ อันเนี้ยก็คือแปลว่าสำคัญจริงๆขาดไม่ได้
ขาดเราไม่ได้เลย
สิ่งที่ต้องใช้อ่ะสิ่งนี้เรียกได้เลยว่าเป็น Magic Pencil
คืออะไรเนี่ย
มันคือ Eye Shadow แบบ Pencil ค่ะ
Oh my gosh
คือดีมากคือสีมันไม่เหมือนอันอื่นเจนนะพยายามหาแล้ว
มันเคยมีอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำแบบรูปแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าตาตรง dolly eye มันเปลี่ยนรูปตาได้เลย
เปลี่ยนรูปตาหนึ่ง
เปลี่ยนรูปตาไปเองท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงเดี๋ยวแต่งให้ดู
แอบอ้างหรือเปล่า นี่พูดกันจริงหรือเปล่าไม่ได้เดี๋ยวสคบนะ
ไม่อันนี้ไม่ได้พูดกัน ยังไม่ทำศัลยกรรมเกาหลีเลยเอาจริงๆไม่ได้เกินจริง
โพสไปในใจ
อ่ะอันนี้คือ blush on ดู
เอา blush on เก๋ๆอุ้ยนี่เป็นของแบรนด์เกาหลี
ดิสีแบบกรุบกริบปะ ใช่แบรนด์เกาหลีส่วนใหญ่เป็นแบรนด์เกาหลีแล้วก็ลิปสติกสีที่เจนนิสใช้เนี่ยที่แบบขาดไม่ได้เลยก็คือ Healthy Rose ของจองแซมมุน
หล่อเบอร์นี้คือแบบ
ใช่ สุดปังทาแล้วขาวผ่องแล้วเวลาอยู่ในกล้องนะก็คือทุกคนก็จะต้องตะโกนว่าเฮ้ยลิปสีอะไรของอะไร
วันนี้พี่ขอยืมใช้ได้ปะ ขอนะคะ
โอเคค่ะ ก็แบบน้อยอย่างนี้
นี่มันอะไรกันวะเนี่ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวพักขึ้นก่อนแป๊บนึงพี่อยากถามมากเลยจริงๆน้องเจนนิสเป็นคนยังไงหรอ
อะไร ทำไมอ่ะแล้วน้องเจนดูเป็นคนยังไงอ่ะ
ไม่คือแบบว่าเราดูเราเป็นคุณผู้ชมทางบ้านพี่ก็จะบอกว่าน้องเป็นแบบเล่นเป็นตัวลายตัวจริงเขาลายหรือเปล่า
ลายก็ในละครอีกค่ะท่านผู้ชม
ไล่ไปในละครเอง Energy ไอพาดี้ที่ว่าเยอะแล้วอะ
แม่อย่าไว้หนูนี่คือแบบนี่คือตัวจริงของเราจริงๆเราเป็นคนแบบ
เราเป็นคนแบบกระเทยอะ
สนุกเราเป็นคนกระเทยอย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่ energy ก็คือล้นเหลือ
เรียบร้อยเบาๆคือไม่มีอยู่จริง
ไม่มีคือเราขี้เกียจแอบเราเป็นคนชอบ express เพราะว่าไม่งั้นถ้าสมมติว่ามีอะไรแล้วเก็บค่ะมันเครียด
อ๋อ
เข้าใจป่ะบางคนเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าแบบมันเหมือนแบบไม่ได้ express ออกมา
โอเค
แต่ก่อนที่รายการพี่จะยาว3 ชั่วโมงเรามาเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่า
เพราะว่าเจนนี่พูดเยอะไป
ไม่ใช่
ว่างั้นแหละ
เดี๋ยวเราเริ่มแต่งหน้าจริงๆแต่งหน้าต้องแบบเริ่มที่งานผิวซึ่งมันยังไงดีวันนี้เจนิสมีอะไรมาให้พี่ลองหรือเปล่า
อ่ะเอาจริงๆนะเจนมีสิ่งหนึ่งที่เจนขาดไม่ได้พกไปทุกที่ไม่ว่าจะแต่งหน้าที่ไหน
แต่งหน้าที่ละครนี่อยู่กองละครนี่แต่งหน้าเองนะ
แต่งหน้าเอง
แต่งหน้าเอง
พี่ช่างแต่งหน้าไม่ต้องค่ะอย่ามาแตะต้องหน้าเจนนิสหนูจะแต่งหน้าเองนี่เหรอ
แม่ไม่ใช่เราก็ไม่ได้ไลฟ์เบอร์แรงขนาดนั้น
อ๋อไม่ขนาดนั้นอ๋อไม่ขนาดนั้น
หนูก็ไปบอกกับแม่ช่างแต่งหน้าว่าหนูชื่นชอบการแต่งหน้าอยู่แล้วขอแบบว่าแต่งหน้าเองได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วไปเจอแป้งตัวหนึ่งอันนี้คือดีมากคือถ้าพี่ไอได้ลองอ่ะจะไม่รักแป้งตัวไหนเท่าตัวนี้แล้วเพราะว่ามันแบบครบสูตรทุกอย่างที่สำคัญเลยคือเขามาจากญี่ปุ่น
เฮ้ย
ญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องเครื่องสำอางดีอะไรดียาดีอยู่แล้ว
ไปเอา
ไปเลยนะ
หยุดพูดได้แล้วไปเอาให้พี่ลอง
ก็คือให้หุบปากแล้ววิ่งไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชมได้
ไปเอาเดี๋ยวนี้เอามา
A few moments later.
แทนแถแดนไปเปลี่ยนชุดมาด้วย
ว้าวมากแม่
เจนิสเธอทำให้ฉันดูแย่ฉันต้องเปลี่ยนชุดหรือเปล่า
ไม่ได้แม่หนูต้องแย่งซีนแม่วันนี้เพราะว่าหนูมาฆ่า
เอาเป็นว่าหนูเอาของดีๆมาบอก
อ่า
ก็คือแป้ง Gelar ตัวเนี้ยเป็นสุดยอด the best ของแป้งแล้ว
เวอร์มาก
ไม่ได้พูดเกินจริงต่อให้ไปฟอก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันดีจริงๆ
เอ้ย แล้วคือก็มีแป้ง2รุ่น
สองรุ่น
รุ่นนี้ก็คือ
เป็นแป้ง translucent ก็คือแบบว่าซับมันหรือว่าทาระหว่างวันได้แล้วที่สำคัญนะคะเขามี diamond dust ด้วยก็คือน่าจะเปล่งประกายแบบเหมือนสาวเกาหลีโอเค
Oh my god
แล้วก็บำรุงด้วย แบบทกทกเซ็กซี่
Oh my god คืออะไรนะ
ไม่รู้หนูดูใน beauty blogger ของเกาหลีเขาพูดแบบเนี้ยท่านผู้ชมไร้สาระอย่าสนใจเจเลยนะคะบางทีเจก็อ่อง
ตัวนี้ก็คือ Gelar Perfection Japan Foundation Powder มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ซึ่งอันนี้ก็คือเช่นเดียวกันมีการบำรุงเหมือนกัน
ถูกต้อง
มีวิตามิน E แล้วก็มี squalane อยู่ข้างใน ซึ่ง squalane เป็นส่วนผสมที่พี่พูดบ่อยมากพี่รีวิวที่มันแบบว่าอยู่ในสารสกัดที่แบบเป็นของพรีเมียมอยู่ในนี้
ใช่สกินแคร์แพงๆอ่ะจะมีสารตัวนี้ใช่หนูดูประจำข้างกล่องอ่ะเวลาแบบเอ้ยมันมีอันนี้แปลว่าดี
แต่จังหวะนี้พี่ไม่ไหวแล้วกับการที่พี่ต้องหน้าสดพี่จะเริ่มลงผิวแล้วนะ
เริ่มเลยใช่ไหมคะ
ปกติเจนิสลงแป้งอยู่หรือปะพี่ต้องรองพื้นคอนซีลเลอร์ก่อนนิดนึง
คือ โอเคได้แต่คือของเจนเจนจะบอกไว้ก่อนอย่างเช่นแป้งผสมรองพื้นนะเจนมีเทคนิคก็คือถ้าวันไหนที่รีบแบบจัดๆเลยนะเจนลงพวกเซรั่มหรือว่าสกินแคร์ของเจนเสร็จปุ๊บอะเจนสามารถเอาแป้งตัวนี้ลงได้เลยแบบเป็นแทน foundation ไปเลย
คุณพระ
แล้วงานก็คือจะผิวมาก
จริงปะเนี่ย
ตาโกนออกไปเลยว่าผิว โดยส่วนตัวแล้วที่เจนใช้มาตอนแรกเจนเปิดมาเจนเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมสีเข้มจังพี่ไอตกใจปะทำไมสี
ตกใจหนึ่ง
อ่ะทุกคนถ้าใครที่ไปซื้อทุกคนจะตกใจมากว่าเฮ้ยแบบมันไม่ใช่สีหน้าของฉันแน่นอนของเจนนิสก็ถือว่าขาวแล้วนะ
นี่คือเบอร์หนึ่งแล้วคือแบบหน้าของน้องเจนนิสคือขาวสว่างเกินเบอร์หนึ่งไปอีก
คืออันเนี้ยที่เห็นว่ามันเข้มแบบเนี้ยคือมันเป็นละอองอนูอัดแน่นแบบจริงๆจนมันเป็นสีนี้
เป็นละอองแบบ microfine นะ
ถูกต้องเป็น microfine
ละเอียดมาก
คือเอาง่ายๆเวลาทาปุ๊บอะคือมันไม่ได้เป็นสีนี้นะทุกคนมันขาว
จริง
อ่ะเห็นไหมตะโกนเลยแม่
ตะโกนจริง
มันขาวเห็นไหม
จริงจริงมันขาวขึ้น
แต่คือเขาอัดมาในนี้คือเขาอัดแน่นจริงๆ
microfine yeah microfine อะไรยังไงดี
microfine fine คือวันนี้เจนิสก็
รีบหรือไม่รีบ
ไม่รีบก็ชิวๆยาวๆได้
ชิวๆยาวๆแล้วต้องมีคนหนึ่งที่ใช้อันนี้แล้วคนหนึ่งที่ใช้อันนี้
ได้หมดอ่ะ
พี่ให้เลือกเป็นผู้ใหญ่ให้เลือก
โอ้ยเลือกยากอ่ะเลือกไม่ถูกอ่ะ
เลือกไม่ถูกเหรอ
เจนิสลงแป้ง
ได้
พี่ไอลงรองพื้นแล้วก็แป้งนี้
โอเค
โอเค
จัดไป
เริ่ม
ก็คือตอนนี้เราลงแพดไปแล้วนะคะหน้าก็แบบชุ่มๆไปแล้วเราเช็ดหน้ากันไปแล้วทีนี้เจนนี่ก็จะลงแป้งผสมรองพื้นเลยโดยที่ไม่ได้ใช้รองพื้นบอกแล้วว่าผิวมาก
วิดูสินางเลิศในขณะที่ของเราอะอายุต่างกันเยอะเนาะพี่ไอก็ลงรองพื้นไปก่อนแล้วกัน
แต่เจนนี่จะพูดอย่างหนึ่งก็คือเจนนี่เป็นคนที่สมาธิชั้นเดียวเวลาแต่งหน้าจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อ จริงป่ะ
จริงพี่ไอก็ชวนได้แต่ถ้าเจนนี่แบบเม่อๆแบบลอยๆพี่ไอก็อย่าแบบอุ้ยเจนนี่เป็นไร
โอเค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 
รับทราบเป็นที่รู้กันนะแม่โอเค
เป็นที่ เฮ้ยเนียนมาก
อ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบว่าข้างนึงก่อนนะ
หนึ่งไม่นี่ไงในประเด็นที่เหมือนต้องสู้กันว่าคือฉันน่ะลงรองพื้นแล้วฉันจะสู้น้องได้หรือเปล่า
แล้วตอนแรกพี่ไอคิดว่าหนูเป็นคนยังไง
ก็คิดว่าแบบปกติแล้วว่าเขาก็ต้องแบบว่าหน้าจอเป็นอย่างนึงหลังจอจริงๆเป็นคนเรียบร้อยแบบว่าเป็นคนแบบพูดน้อยแบบเขินอายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือออกปะ
จริงเหรอแม่
อันนี้ก็คือโอ้ พุ่งพวยพวยพุ่ง
แล้วก็คือเป็นอย่างนี้ตลอดกับเพื่อนก็เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้เอาจริงๆแบบสังคมวงจรแบบมีแต่แบบว่าก็เลยทุยก็คือแบบว่าชีวิตมีสีสันเข้าใจปะ
ก็เลย
แบบทำอะไรก็คือมีทงมีท่าเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยแม้ทั้งอยู่กับแฟนแบบเธอว่าป้าฉันนะอย่างนั้นอย่างนี้ทุกวันนี้แฟนด่าเจนนี่โอ้ยอีดอกเธอพูดว่าอีดอกได้ไงแฟนติด
ก็คือมีแฟน
มีแฟน
เราไม่ต้องแอปไม่ต้องเอิบเลย
เราแอปอะไรเหนื่อยแอปพักแอปไปก่อนเลย
แล้วอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ก็คือแซ่บแบบนี้มะ
แซ่บพ่อแม่ก็คือตามใจสูตรแบบอยากเป็นอะไรทำเลยลูก คือแบบ
คือเลี้ยงเหมือนฝรั่งเพราะว่าแบบอยากเป็นตัวเองอะแค่เป็นตัวเอง
ตอนเด็กๆนี่อะขอเมานี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะพ่อถามว่าอยากเจาะสะดือไม่เห็นคนอื่นเขาไปเจาะกันอยากทำอะไรทำเลยนะอยากทำเปล่าเจนเลยยังไม่อยากทำเจนเลยบอกว่าไม่เอาอ่ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเรียบร้อยมากเลยนะตอนหลังๆเพิ่งมาแบบว่าพูดมากแล้วก็แบบเป็นตัวเอง
เออ เออ เออเออ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันคือเหมือนพ่อแบบหยิบยื่นให้นู่นให้นี่ให้นั่นให้ลองอ่ะนู่นนี่นั่นลองซะลองกินเหล้าสินู่นนี่นั่น
พ่อชวนกินเหล้าหนึ่ง
ใช่พ่อชวนกินเหล้าไม่เอาขมแต่หลังๆพอเจอแฟนปุ๊บใจแตกใจแตกใจแตกก็คือกินเหล้าอยู่เหมือนกันนะ
ชอบ
อ่ะ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูนะว่าแบบมันเนียนมากๆมากๆมากๆจริงๆอันนี้คือข้างที่ทานะคะ แล้วด้านเนี้ยเห็นว่าใต้ตรงใต้ตาคือหายไปเลย เนียนจริงหน้าเหมือนแบบ ตูดเด็กเลยอะเนี่ยคิดดูประหยัดเวลาได้ด้วย
ไม่เราประหยัดเวลาด้วยนะคือนี่ไอคือยังลงว่าแบ้ได้ประมาณนี้แต่นี่พี่ก็จะลงนี้แล้วเหมือนกันนะ
ว่าไป
นี่อันนี้คืออะไรนะเมื่อกี้มีผงเพชรอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ
เขาเรียกว่า Diamond Dust ค่ะ
Diamond Dust
ใช่ทาแล้วก็คือโอเคเลยแบบว่าตะโกนว่าเกาหลีงานผิวมาก
จริงก็แบบว่าคุณบงคุณมาหลีใช่ไหมนี่ก็คือแบบว่าไอ้ลงรองพื้นปุ๊บก็คือเซ็ต
ใช่ทาได้ตลอดทั้งวัน เขาเรียกว่าไงมันไม่วอกเกินแล้วก็แบบทาได้ตลอดทั้งวันเอาง่ายๆว่าตัวอื่นเวลาเจนลงพวกแป้งพวกนี้เจนจะเป็นผดเป็นผื่นแต่อันเนี้ยไม่เป็น
เฮ้ยเลิศมากแต่อันนี้ก็คือไอ้ว่าอยู่ที่ใครถนัดคือถ้าเกิดว่าลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้งอันนี้ก็ได้หรือว่าเกิดว่าเร็วๆอันนี้อันเดียวก็ได้แต่คืออย่างพี่ที่เป็นสายตึบก็คือเดี๋ยวพี่ลงนี้ได้ต่อรู้สึกว่าต้องมีความแบบ
ใช่ เร็วๆ ต้องเนียนสู้
ต้องเนียนสู้แล้วจะได้เบอร์หนึ่งใช่ไหม
ใช่งั้นพี่เบอร์สองพี่ไอก็ต้องเบอร์หนึ่งพี่ต้องเบอร์หนึ่งเหรอเนี่ยดูดิเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอะเบอร์หนึ่งอุ้ยพอดีเป๊ะเลย
เห็นปะในเนี้ยดูแล้วดำลูกค้าจะชอบแบบไม่กล้าซื้อเพราะว่าเห็นอันเนี้ยเราดำดำมากไม่ใช่สีผิวเราแต่เจนอะเป็นสายชอบลองแล้วเจนก็เลยแบบเอ้ยเปิดดูปุ๊บอ๋อนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วญี่ปุ่นมันต้องดีอยู่แล้วพอลองปุ๊บก็คือตะโกนเลยว่าสวย
เออ เออ เออจริง เฮ้ยแต่มันเนียนจริงอะ
เนียนมาก
พี่ว่ามันไม่หนาด้วยเว้ย
มันไม่หนาใช่
มันไม่แบบว่ามันไม่โบกปูนอะ
มันคืองานผิวก็จะบอกแล้ว
แล้วนี่คือจะนิดลงแต่คือแบบว่าไม่ได้ดูหนาเลยอะดูก็คือแบบว่าอ้าวนี่ผิวจริงหรือเปล่านึกออกปะมันดูแบบไม่ได้โบกปูนอะซึ่งอันเนี้ยเขามีชื่อในวงการด้วย Beauty Blogger รู้มาว่าคือเขาชื่อว่าแป้งบำรุงผิวออร่า
ออร่า
ค่ะแล้วก็คือออร่าจับจริงออร่ามามาก
ให้ดู packaging ละเอียดก็คือว่าเขาจะแบบว่าเป็นตลับยาวๆแบบนี้มีแป้งฝั่งหนึ่งแล้วก็มีพัฟฝั่งหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยราคาก็คือไม่แรงอย่างที่คิด 1,390 บาทค่ะสามารถซื้อได้ที่ Shopee Lazada Facebook LINE@ ก็คือมีทุกที่เลยทั้งสองอย่าง 1,390 บาทดูได้จากพรีเซนเตอร์ของเราว่าคือสวยใสนะ안녕하세요
안녕하세요เจนิสคิมิตา
แต่ก็คือว่า
ว่า
เขาเพิ่งเปิดตัวไปพรีเซนเตอร์ล่าสุดนั่นก็คือเจนิสเอง
เพิ่งเปิดตัวขนาดนี้เขามีโปรก็คือลดเหลือทั้งสองอย่างเนี้ย799
ถูกต้อง
บาททุกช่องทางที่บอกไปปังมาก
ต้องรีบนะทุกคนราคานี้คือมีแค่ช่วงนี้เท่านั้น
แล้วนี่คือพรีเซนเตอร์มานั่งรีวิวเองตรงนี้ energy แรงมากขนาดนี้ต้องวิ่งไปซื้อแล้วหรือเปล่า
วิ่งไปเลยตอนนี้ด่วนจีเพราะมันดีมากจริงๆ
หรือไม่ต้องวิ่งก็ได้แค่หยิบมือถือขึ้นมากด
แค่นั้น
ก็ได้
อ่ะเรายังไงเราแต่งต่อเลยไหมแม่
จบในส่วนของ part การขายของไปแล้ว
ใช่
ฉันจะถามเรื่องผู้ชายของเธอ
ว่าป่ะแม่ว่ะ
เราต้องแต่งหน้าไปด้วยนะ
เอออุ้ยจริงเหรอแล้วจะ
หรือเราจะหน้าอย่างนี้ตลอดทั้งเทป
มันไม่มีสมาธิอ่ะเดี๋ยวหนูจะแต่งไปด้วยแล้วกันนะ
เราจะแต่งไปด้วยนะก็คือมีแฟนเป็นของตัวเอง
อ่ะ มีแฟน ถูกต้อง
กี่คน คนเดียวดิ แล้วเราอยากรู้แบบว่าคือเนื่องจากเพื่อนเราอ่ะคือแบบว่าเล่นเป็นบทแบบว่าเมียน้อย
อืม อ่ะฮะ
มาเยอะ
โอ๊ยคำถามนี้เจอบ่อยมากกำลังจะถามว่าแฟนรู้สึกยังไง ไม่ใช่
ก็จะถามว่าถ้าแฟนของเธอมีเมียน้อย บ้างเธอทำไง
เลิกสิคะท่านผู้ชม
เลิกเลยเหรอ
เลิกเลย
มีไปตบไหม
ไม่ตกเปลืองแรงคนที่มันไม่เห็นค่าเราจะไปเสียเวลาเสีย energy กับมันทำไมก็เลิกเลยจับได้ปุ๊บก็คือเลิกเลยไม่เอา
ไม่มีการให้อภัย
ไม่ให้ให้ทำไมอ่ะ
ถ้ามันมีคนอื่นมันตั้งใจมีคนอื่นมันไม่ใช่คำว่าผิดพลาดหรืออะไรเข้าใจปะก็เลิกไปอย่าไปเสียเวลาแล้วก็ต้องรีบ move on ให้ได้เร็วที่สุด
อันนี้ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่แบบมีแฟนแล้วแฟนไปมีคนอื่นเลิกซะแล้วก็รีบยอมรับความจริงแล้ว move on
น้องเจนนี่เคยโดนแฟนนอกใจไหมคะ
เคยค่ะ
เราเลิกเลยไหม
ไม่ได้ค่ะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ ก่อนที่จะมารู้ทฤษฎีนี้เนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ควายควายควายมากมากมาก่อน
เนี่ยเห็นปะถ้าพูดก็ต้องพูดแต่หน้าไม่ได้งั้นขอพูดก่อน
คือเราอะคิดในแง่บวกบวกบวกมากเฮ้ยแค่เขาเห็นเราเป็นที่หนึ่งเราก็
เออ เออได้แล้วเพราะว่ายังไงเขาก็เลือกเราเราก็เป็นที่หนึ่ง
ยังไง เนี่ยคิดอย่างเงี้ยคือควายเข้าใจปะทั้งที่เขานอกใจแบบไปเที่ยวไปกินเหล้ากอดผู้หญิงนู่นนี่นั่นคุยกับคนนู้นคนนี้แบบมีพิรุธไม่ให้ดูโทรศัพท์นู่นนี่นั่นหาว่าแบบไม่ให้เกียรติเราแบบกลายเป็นแบบคนหงอแล้วเราไม่เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออขับไฟเดย์หนึ่งเนี่ยตอนนั้นกินเนาะ
นั่นแหละก็เคยเป็นควายมาก่อนนะโง่มาก่อนยอมทุกอย่างจนพอมารู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ความรักที่คือความรักจริงๆที่เราควรจะเป็นตัวเองอ่ะแล้วแบบคำว่าไม่ซื่อสัตย์อ่ะแล้วชีวิตคู่เราจะต้องเอาชีวิตบั้นปลายที่เหลือทิ้งให้เขาทั้งหมดอ่ะกับเรื่องแค่นี้มึงไม่ซื่อสัตย์กับกูอ่ะแค่นี้มันก็ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องเลิกเราก็ต้องรีบ
เออ เออ
move on ให้ได้
สุดท้ายก็คือเลิก
ก็คืออยู่ในช่วง process ที่แบบตอนแรกยังยอมรับไม่ได้อะมันก็นานอยู่เหมือนกันแล้วก็เสียใจหลายคนมันจะต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันซึ่งเจนเลยคิดว่าโอเคตอนนั้นระหว่างที่เจน
อืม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 
move on ได้เจนแค่คิดอย่างเดียวเลยคืออะไรคือคนที่รักเราใครที่รักเราใครที่อยู่ข้างเราจริงๆนั่นคือครอบครัวถ้าพ่อแม่ตายายเจนรู้ว่าเจนเสียใจให้เขาขนาดเนี้ยเขาคงเสียใจมากกว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยรีบกลับมารักตัวเองให้มากที่สุดพยายามทำนู่นทำนี่ลืมไอ้ผู้ชายคนนั้นไปเลยแล้วก็แบบหาคุณค่ากับตัวเองประมาณนั้นแล้วก็
อืม
move on ได้
ปรบมือค่ะ
ปรบมือค่ะ
โอ้ยดูมีสาระขึ้นมา
แล้วตอนนั้นเราจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยอะค่ะ
เออเออเออ
ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังคบอยู่แล้วก็รักเป็นเพื่อนรักเลยตอนนั้นนะเพื่อนพูดว่า
มึงตอนนั้นนะกูคิดอย่างเดียวเลยนะต่อให้กูเป็นหมาก็แล้วแต่เหอะแต่ว่ากูเลือกที่จะบอกความจริงกับมึง
คือเพื่อนบอก
มันถ่ายรูปส่งมาด้วยนั่นอีนี่ไม่เชื่ออีนี่ก็แบบโง่หลอกตัวเองเพราะว่าเราคำว่าเราแบบยังรับไม่ได้ใช่เรารักเขาอะ
แบบไม่หรอกเขารักเรายังไม่อยากเลิกกันแบบว่าขี้เกียจหาคนใหม่คนนี้เขาก็น่ารักเขาก็ดีกับเรานะ
ถูก ถูก
เอาเรียกว่าตอนนั้นนะเพื่อนก็แบบนอยก็เซ็งก็แบบว่านี่บอกมึงแล้วนะทำให้มึงตาสว่างขนาดนี้แล้วมึงยังแบบไม่เชื่ออีกหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ใช้เวลานานมากอะจนกว่าแบบจะ move on
แล้วเราเคยป๊ากับเมียน้อยไหมคะ
ไม่เคยอะเพราะว่าเหมือนแบบเรารู้สึกเราจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราไม่มีที่ยืนยังไงถ้าผู้ชายเขาเลือกคนนั้นแล้วเขาแบ่งใจให้คนนั้นไปแล้วอะแล้วยังไงปกติเราไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่เราไม่มีตัวตน
อืม ตบมืออีกแล้ว
ทำไมอะมันอะไรอะมันก็แบบปกติหรือเปล่า
A few moments later.
เอานี่ฉันเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยว่าไป
คิ้วแก้มเสร็จนั่งรอเลยเนี่ยอ๋อเราไม่ไปละลานเหรอแบบผู้หญิงคนนั้นอะ
จริงๆแล้วเป็นคนไม่ได้แบบเป็นสายแบบตบตีหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ได้ไปละลาน
เอาก็ไม่เหมือนในละคร
มันก็ต้องไม่เหมือนอยู่แล้วเอาจริงๆเลยเชียว <laughs> คือเนี่ยเป็นคนแค่คิดว่าเอาจริงๆตั้งแต่เกิดมาไม่เคยลงมือตบใครหรืออะไรอย่างนี้เลยยังไม่เคยผ่านพบเจออะไรอย่างนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่แค่คิดว่าแบบเราก็จะคิดกับตัวเองแล้วว่าอีผู้ชายคนนี้มึงจะต้องเสียดายกูสักวันหนึ่งกูจะต้องแบบทำให้มึงเห็นว่าไม่มีใครรักมึงเท่ากับกูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือเจนก็จะแบบไม่ได้เป็นสายที่แบบว่ามึงแย่งผัวกูนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่เอาจริงๆเรายังอายุแค่นี้แต่ถ้าในอนาคตเราแต่งงานมีลูกอย่างเงี้ยเรามีพันธะแล้วอะ
อ่า อ๋อ อืม อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วสามีเราไปมีคนอื่นอันนี้มันก็อีกกรณีหนึ่งซึ่งเจนก็ไม่รู้เจนยังไม่เคยอยู่ในวุฒิภาวะตรงนั้นเจนก็เลยคิดว่ามันก็ไม่แน่ว่าเราจะไปละลานลาวี
อ่า หรือเปล่า
หรือเราอาจจะเอาให้ถึงตายไปก็ได้ <laughs> ยิ่งกว่าละครฉันบอกแล้วว่าร้ายกว่า
เฮ้ยแต่ว่าอยากรู้มากว่าเราอายุเราอะยังเด็กอยู่เลยอะแล้วเราเอา inner ความเมียน้อยมาจากไหนอะเราเล่นนึกออกปะเราเคยไปเป็นเมียน้อยใครปะ
ไม่เคย
ถ้าหนูเป็นเมียน้อยหนูจะมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดนี้ป่ะหนูต้องเป็นเมียที่หนึ่งเมียคนเดียวเท่านั้นเท่านั้นไม่งั้นชีวิตหนูจะไม่แบบเขาเรียกว่าไงเป็นคนไม่มั่นใจขนาดนี้แม่
คนที่เป็นเมียน้อยมาเอาจริงๆมันต้องหลบหลบซ่อนๆแบบ
ต้องซึมนะ
เอาก็มีเมียน้อยมันหน้ามันโหนกมันก็มีนะ
เออแล้วเธอเล่นเป็นเมียน้อยมันนะมันโดดใน
จริงเหรอ
ก็ในละคร
ละครน่ะ
เมียน้อยมันหน้ามันโหนกอ่ะคือมันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งคือมันจะเก่งกับอยู่ต่อหน้าเขาเรียกอะไรเมียหลวงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำไมกูเป็นคนที่ได้ความรัก
อืม
เนี่ยเข้าใจปะแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่มีใครภูมิใจหรอกเว้ยที่แบบมึงไปแย่งผัวชาวบ้าน
ใช่ปะ
อันนี้พูดตามตรงนะถ้ามีแบบนั้นจริงๆจริงๆแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึก
แล้วอันนี้ไม่ได้ด่านะคะแต่ว่าก็ต้องพิจารณานิดนึง เนาะหน้าไม่อายเนาะ <laughs> อุ๊ยเป็นบ้า
เราอะต้องไปเล่นบทบาทที่เราด่ากรากเมื่อตะกี้
ด่ากราดแบบดูไร้ศีลธรรมจรรยาบรรณใช่ไหม
ใช่แล้วเราเล่นได้ยังไงอะ
คืออย่างนี้ถ้าให้พูดแบ่ง part ก่อนนะมันเป็นสายงานที่เรียกว่าศิลปะการแสดง
อ่า
คำว่าศิลปะทุกคนสำหรับเจนเจนจะมองว่าโอเคเราจะถ่ายทอดตัวละครนี้ให้เป็นบทเรียนแก่คนอื่นว่าถ้าสมมติว่าคุณมีความคิดแบบนี้คุณจะได้ผลลัพธ์ยังไง
อ่า
และเราก็ต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้ดีที่สุดแม้กระทั่งบทมาปุ๊บหนูต้องทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงพูดประโยคนี้
อืม
เหตุผลจริงๆมึงคืออะไรอ่ะมันก็เกี่ยวกับรากเหง้าอีกว่าครอบครัวมึงบ่มสอนมายังไงนู่นนี่นั่นมันก็ต้องฝังความคิดเข้าไปในนี้อันเนี้ยมันถึงบอกว่าทำไมถึงพูดได้ในแบบว่าเฮ้ยด่ากราดได้เพราะมันคือศิลปะการแสดงที่เราอะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนคนนี้จริงๆเราแค่คิดว่าเราจะถ่ายทอดมันออกมาเพื่อให้คนดูได้รับรู้ถึงบทเรียนยังไงแม่
อืม วัน วันนี้เราจะแต่งหน้ากันเสร็จไหม
ไม่หรอกแม่อย่าชวนคน
โอ้ย อยากรู้ว่าร่วมงานกับแบบว่าพระเอกมาหลายคนอะ
อืม
คนไหนแซ่บที่สุดอ่ะ
ไม่อะเจนไม่ได้รู้สึกชอบใครเลย
เลยไม่รู้สึกชอบใครเลย
แต่จะถามว่าตอนนั้นมันรู้สึกแสดงไหมอะไม่นะเรามีอารมณ์ร่วมไปกับเขาแม้กระทั่งตอนสู่
คือมันปลอมไม่ได้อะเพราะว่าคือตอนนี้เวลาถ่ายหรืออะไรเงี้ยกล้องมันรับเขาให้จูบจริงเล่นจริงความรู้สึกมันต้องมาจริงขนาดกล้องไม่ได้รับหน้าเราตอนจูบจริงเงี้ยคนจะรู้สึกยังไงว่าเรารักกันจริงๆอะเขาต้องจูบแบบดูดดื่มเคมีความถี่มันจะพุ่งผ่านออกผ่านทางหน้าจอเอง
เรามันไม่เคยเกิดความรู้สึกแบบรู้สึกจริงๆขึ้นมาบ้างเลยหรอรู้สึกแบบอย่างเงี้ยไม่เคยรู้สึกหรอ
ก็มีความจักรจิแต่ว่าด้วยความที่เล่นมาหลายเรื่องแล้วด้วยอะไรเงี้ยบางที feel ไม่มาก็มีก็ต้องขมิบไงก่อนเล่น
ฉันไม่รู้สึกกับคนนี้เลยต้อง build feel ว่าเราจะต้องเข้า love scene กับเขาทำไงดีวะให้มันจริงอะไรเงี้ยเข้าใจปะเราก็ขมิบก่อนเล่นไงปึ๊บปึ๊บยังไง เริ่มมาแล้วยังไงเจนไปทำในห้องน้ำแบบ แล้วต้องแบบเปลี่ยนลมหายใจแบบ หา
ยากนะเว้ยการเป็นนักแสดงอะว่าไปใครบอกเป็นดาราสบายจะตายได้เงินฉันต้องสูญเสียความเป็นตัวเองสักเท่าไหร่
ต้องไปขมิบในห้องน้ำก่อนออกมาแล้วเปลี่ยนลมหายใจด้วยแต่คือพอ cut ปุ๊บจบ
cut ปุ๊บต้องจบ
ไม่เคยรู้สึกเอื้อนเอ่ยไปไกล
ไม่ มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเรียกว่าไงเราไม่ได้รู้สึกชอบเขาอะถ้าเรารู้สึกชอบเขาเราอาจจะเฮ้ยเอิญเอ่ยได้
เล่นบทแซ่บๆมีดาราเล็กๆมั้งคะ
เฮ้ย
ก็มีแต่ก็ไม่ได้สนใจอ่ะคือเอาจริงๆทุกวันเนี้ยล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนรูปไลน์ไปเพราะว่าไม่เคยตอบไลน์เพื่อนทุกวันนี้เพื่อนอยากจะเลิกคบมากอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ตอบไลน์
เพื่อนอย่าเพิ่งเลิกคบน้องเจนนี่นะคะ
คือไม่ค่อยเล่นมือถืออันนี้เห็นแล้วก็มองผ่านก็ข้ามผ่านก็แบบก็เฉยๆ
แล้วสเปคเราที่แท้จริงคืออะไรหรอ
ชอบผู้ชายหุ่นหมีเหมือนน้องพายุอ่ะไทยนั้นไทยเดียวเลยพี่พูดจริงๆ
คือหุ่นดีซิกแพคไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ต้องมายุ่งเธอไม่ต้องมาเสียเวลาจีบฉันไม่ต้องไปเหนื่อยฟิตหุ่นฉันไม่ชอบฉันชอบคนนุ่มนิ่มก่อนแล้วแบบ
ไม่ได้แล้ว
หมี
ว้ายตายแล้วมีเสียงสองออกมา
บอกแล้วเป็นคนอินอะไรง่ายๆเข้าใจป่ะต้องรู้สึกสะอาดแบบเนียนนุ่มน่ารักเหมือนขนมปัง
เราเรียกแฟนว่าอะไรอ่ะ
baby
baby อ่ะ
แล้วเขาเรียกเราว่า
babe
แล้วแฟนคนนี้ท่านใดแต่ใดมา
ก็คือว่าอกหักแล้วก็แบบว่าตอนนั้นไปถ่ายแบบแล้วทีนี้ก็แบบเหมือนบ่นกับเพื่อนว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอกหักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยติดต่อผ่านเพื่อนคนว่าแบบน้องคนนี้แบบเลิกกับแฟนนะได้ยินมาแบบอกหักอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีโอกาสได้คุยกันแล้วเนี่ยก็เลยแบบเนี่ยเขาก็มาทักว่าขอไลน์ได้ไหมนู่นนี่นั่นว่างอยู่ก็เลยแบบคุยลองคุยเสร็จปุ๊บให้ไลน์แล้ว
2-3 วันผ่านไปก็ไม่ทักมาสักทีปกติผู้ชายคนอื่นก็คือเรียงคิว1 2ทักมาเลยปุ๊บปั๊บคุยคุยคนนี้เสร็จแล้วเปลี่ยนห้องคุยอะไร ถ้าโสดปุ๊บก็ต่อแถวมันเลยคุยได้หมดอะไรเงี้ยว่าใครจะเป็นคนที่คลิกแล้วก็ใช่ แต่ผู้ชายคนเนี้ย ให้ไปตั้งนานแล้วยังไม่ให้
ไม่ทัก
ดูมีเชิงดูเท เล่นตัวอะไรเงี้ยโดนใจใช่เลยตั้งแต่แรกพอทักมาปุ๊บดีเนาะ
ช่วยด้วยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองพูดน้อยขนาดนี้มาก่อนเลย เราเป็นคนที่มี energy ไปเลยไอ้แม่
อยากรู้ว่าแบบว่าเราอยากเป็นดารามาตั้งแต่เด็กเลยปะ
ได้ คือใช่ตอนเด็กๆอ่ะเคยมีความฝันแล้วก็เคยคุยกับเพื่อนว่าแบบ
เอ้ยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่กองถ่ายนะมีแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเข้าใจป่ะแล้วคือ
เออเออเออ
ตอนที่ไปทำเวิร์กช็อปตอนเรียนการแสดงอะเขาให้แบบระลึกถึงแบบเอ้ยบ้านหลังแรกที่แบบเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเคยทำอะไรมุมไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ย้อนกลับไปแล้วก็จำได้ว่าแบบเราเคยพูดแบบนี้กับเพื่อนก็ถือว่าตอนเนี้ยก็ทำแบบฝันในวัยเด็กอะสำเร็จ
เออ เออ โอ้
อะไรประมาณนั้น
เฮ้ยแล้วเข้าวงการได้ไงอ่ะ
จริงๆแล้วก็เหมือนแบบเป็น connection มากกว่าก็คือ
อ่า
เหมือนตอนนั้นนะเรื่องเมีย 2018 หลายคนน่าจะรู้จักก็คือ
อ่า
มารีเบอร์เนอร์คือเขาอะก็แบบว่าในบทอะหาว่าแบบ
ใครจะมาเป็นคู่ปรับกันยาดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็อยากได้ลุคที่แบบไม่ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้คนหน้าหมวยแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบมีจริตจักร้านซึ่งเราก็แบบจริตกับเธออยู่แล้วก็เลยแบบ
เออ เออ อ่า
อะมารีก็เลยชักชวนแล้วแบบลองไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป cast ปุ๊บก็คือได้เลย
เออคือเรื่องแรกเราก็ได้เลย
ถูกต้องเรื่องแรกได้เลยเนี่ย2018ปีนี้21แล้วใช่ไหมกี่ปีมาแล้ว
เข้าวงการ
3 ปี
3 ปีเข้าวงการ
เออเรื่องแรก cast ปุ๊บได้เลยดังเลย
เหมือนถูกหวยเลยแม่
A few moments later.
ทำไมแต่งหน้าไม่เหมือนกันทำไมแก้มฉันแดงกว่าวะงงไม่เหมือน่อ่ะ
แม มันต้องค่อยๆลงมันดูแบบ
ทำไมมันไม่เหมือนอ่ะที่ลงแป้ง Gelar เพิ่มทำไมพี่แก้มพี่มันดูแดงกว่าของน้องเจนนิสอะ
แต่อะไรเหมือนกันรู้ป่ะ
อะไร
ผิวออร่าเหมือนกันเลย
อ้า
เพราะว่าเราใช้แป้งเกลล่าค่ะ
ใช้เกล่า
เนี่ยขอพูดหน่อยว่าคือแต่งเหมือนกันทุกประการทุกขั้นตอนหน้าไม่เหมือนกันเลย ดู
ทำตามเหมือนกันทำแบบมันไม่เหมือนนะทำไมที่ไม่เหมือนอะ
เพราะฉะนั้นดู YouTube เพื่อก็แต่งหน้าตามเราก็เลยบอกไม่เหมือนอะก็คือเนี่ยแต่งตามเนี่ยนั่งข้างกันไม่เหมือน
ดูไว้นะคนดูคือบางทีเราก็ต้องแบบ
แต่งหน้าเราเหมือนเขาไม่ได้
เราเหมือนเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อย่าฝืนจริงๆแล้วเราควรแบบแต่งอะไรที่มันแบบคิ้วเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอย่าไปฝืน
ใช่แต่งหน้าแบบที่เราชอบพี่อย่างวันนี้ก็คือแบบว่าอยากเป็นเจนนิสแต่คือไม่คือเลย
งั้นก็เลิกเนาะพยายาม <laughs> เลิก
ฉันอ่าน inner ออก
เนี่ยทำไงดีอะชอบพูดอะไรที่แบบคิดอยู่อ่ะขอโทษท่านผู้ชม
อ่ะ
เหนื่อยแล้วเลิกไปพูดมากน้ำลายแห้งอยู่นะ
โอเคเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
เป็นไงพี่ไอ
สุดยอดมากเลยอะก็ต้องถามถ้าเกิดว่าอยากให้น้องเจนนิสมาอีกกดไลค์เยอะๆน้องเจนจะกลับมาอีกได้ไหม
ได้ ถึงเท่าไหร่ดีถึงเท่าไหร่
ถึงเท่าไหร่ดีถึงเท่าไหร่ดี
ล้านวิว
ล้านวิวเลยเหรอ
ล้านเป็นไปได้หนูว่าเป็นไปได้
เออเป็นไปได้
อ๋อ
เพราะว่าเราพูดหลายเรื่องที่แบบเฮ้ยมัน
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้อย่างเช่นอุ๊ยไม่พูดแล้ว เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็รู้เรื่องอะไรเพราะฉะนั้นล้านวิวเมื่อไหร่เราจะกลับมาเมาท์มอยกันอีกในเรื่องที่ทุกคนอยากจะรู้สร้างคำถามกันได้เลยค่ะตอนนี้
เพราะว่าร้านแน่ๆ
ล้านแตกจงมา